สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดลุ้นขนมแคมปัส ที่แถมเป็นเหรียญดีดมาสค์ไรเดอร์รีไวซ์นะครับ นะก็ได้มาหนึ่งแพ็คนะ ก็เดี๋ยวมาแกะลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับเหรียญดีดตัวนี้ก็จะมีให้สะสมทั้งหมด หนึ่งร้อย แบบนะครับ อ่าแคมปัสเหรียญดีดมาสค์ไรเดอร์รีไวซ์ ก็จะหมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับนะก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้เปิดกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้ ผมจะได้เหรียญเบอร์อะไรบ้างนะครับ เหรียญแรกได้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับก็เป็นล็อตของวันที่ สิบเอ็ด เดือนห้า ยี่สิบสาม นะครับ เหรียญที่สอง ได้เป็นเบอร์ แปดสิบสี่ ต่อมาได้เป็นเบอร์ ห้าสิบห้า แล้วก็เบอร์ หกสิบเก้า ต่อมา เบอร์ สี่สิบเก้า แล้วก็เบอร์ ยี่สิบหก เบอร์ เจ็ดสิบสี่ เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนี้สวยนะครับ เป็นมาสค์ไรเดอร์รีไวซ์ เหรียญต่อมา ได้เป็นเบอร์ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็เบอร์ห้าสิบแปด แล้วก็ซองรองสุดท้ายนะครับ ได้เป็นเบอร์สิบสอง แล้วก็ซองสุดท้าย ได้เป็นเบอร์สามสิบสี่ และนี่ก็คือเหรียญทั้งหมดที่ผมได้มานะครับ สำหรับเหรียญก็ไม่มีเหรียญทองเลยนะครับ เหรียญแรกก็เป็นเบอร์สิบสอง มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ เบอร์ยี่สิบเอ็ด มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ เหรียญนี้สวยนะครับ เบอร์ยี่สิบสาม มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ เบอร์ยี่สิบหก มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ เบอร์สามสิบสี่ มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ เบอร์สี่สิบเก้า มาร์ ไรเดอร์ไลท์ เบอร์ห้าสิบห้า ตัวนี้เป็นสแตมป์นะครับ เบอร์ห้าสิบแปด มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ เบอร์หกสิบเก้า มาร์ ไรเดอร์ไลท์ เบอร์เจ็ดสิบเอ็ด มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ เบอร์เจ็ดสิบสี่ มาร์ ไรเดอร์รีไวซ์ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นปีศาจ เป็นเบอร์แปดสิบสี่นะครับ โอเคครับ ก็ในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ